ขยายให้กว้าง
อ่า มาครับเพื่อนๆวันนี้เรา จะมาปล่อยน้องกัน
อันนั้นนะซ้อมบิน
น้องโดนกาว
โอ้
น้องโดนกาวขนน้องหลุดหมดน้องบินไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่จับให้เขาก่อน ตัวมันก่อน
แม่ไปจับข้างหลังเลย
ได้มันจะนั่นเชื่อเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เทน้ำ
อ่าตอนนี้น้องแข็งแรงแล้วน้อง
ค่อยๆจับ
ขนปีกครบแล้ว
อืมลืม
แล้วพ่อจะปล่อยแล้วลูกนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าเพิ่งได้ไปแน่นอนได้ไปแน่นอน
เออ จับไม่ได้อย่างนี้จับไม่ได้
จับไม่ได้ เจ็บไหม
โอ้อย่ากัดพ่อสิพ่อจะปล่อยเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วมันจะจับมันจะกัด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กัดจริงๆนะ
กัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำทิ้งก่อน เดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไป นี่มันดี โอ้โหซ้อมบิน
ซ้อมใหญ่เลยซ้อมใหญ่เลย
ฮะเออ
จับ
ต้องเอาหน้าหนาเด้อ
จับจับตรงพี่นี่จับนี่เลย
เอาหน้าหนา
ไม่ใช่ที่สอดมือเข้าไปจับแทนพี่
ไหนวะ
เดี๋ยวพี่จับคอเขาไว้อ่ะ อ่ะเขากัด
กัดข้าวโพดไว้ลูกอืมกัดข้าวโพดไว้
มาขามา ให้ขาโผล่มา ขาข้างนี้โผล่มาก่อน อ๋ออย่าไปกัด ก็จะปล่อยละ
เออเออเออโอ้ยเจ็บเจ็บ ตรง
ต้องจับ จับหัวเขาไว้อะ
จับหัวไว้ เออโอ้ยโอ้ย
ไม่เจ็บขนาดนั้นหรอก
โอ้โหโดน
ผ้าหนาขนาดนี้มันไม่เข้าหรอก
โดนเนื้อเนี่ยเห็นไหมครีม น่ะข้าวโพดไว้ อืมอืมแทะข้าวโพดแทะข้าวโพด แทะข้าวโพดไว้
ก็ไม่เห็นขาเขาวะ
เออโอ้ยตะทง โอ้ย
โอ้ยแค่นี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื้อขึ้นมา
จับคอเขาไว้อย่างนี้แหละ
ไม่เอาเสื้อขึ้นมาหนาๆก่อน มือก็ไม่ถนัดด้วย
จับคอเขาไว้แค่นั้นเออ จับแค่หัวเขาไว้เบาๆเนี่ย เล็กมาก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไหนพอ
ให้พ่อเห็น เดี๋ยวจะไปหนีบผิดก็
ออกยัง
ยัง อ่า ให้เขาเกาะให้เขาเกาะไม้เขาให้เขาเกาะไม้เขา เกาะไม้ลูกเกาะไม้เออเอออิสระแล้วลูก เอออิสระละ
วันนี้วันดี
วันนี้วันดีลูกนะวันออกพรรษาพ่อทำบุญเสร็จแล้วพ่อก็จะปล่อย นะขนเต็มแล้วนี่ น้องโดนกาวมาน้อง ขนหลุดหมดก็เลยเอาน้องมาเลี้ยงไว้ อันนี้ขนเต็มแล้วลูกนะ
หืม
พร้อมที่จะไปแล้ว เอาเขาไปแขวนนู่นนะเขาอยากไปแต่เขาไปเอง เขายังไม่รู้ตัวว่าเขาโดนปล่อยแล้วนะ
มอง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  ไม่ปล่อยตรงนี้เลย
แขวนไว้นั่นแหละ
โอ้ใจสั่นหมดเลย
อันนี้น้องยังไม่รู้ว่าโซ่เขาหลุดแล้วแกะโซ่ออกเขาแล้ว น้องเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาโดนปล่อยแล้วไปลูกลองบินดิ ไปได้ยัง ฮะ
งงงง อืม อืม
น้องสวยมากเลย ขนเต็มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
ใกล้ไปใกล้แต่
แม่ไว้ที่เก่าเขาอะ
ไปตรงนั้นแหละมันจะได้บินง่ายๆ
ไปลูกนะ จะไปได้ไหมเนี่ยจะไปอยู่กับใครเนี่ยจะหากินเป็นไหมเนี่ย ฮะ วันนี้วันดีลูกนะไปหากิน แล้วกลับมาเที่ยวหาพ่อแม่บ้างนะ กลับมาเยี่ยมพ่อแม่บ้างนะ ฟังฟัง แล้วบินกลับมาเด้อ
ให้ปากมัน
หากินไม่ได้ก็กลับมานี่เดี๋ยวพ่อหายให้ข้าวโพดกินเนาะ
ดิปากดิ ให้มันร้องดิ มองมองมอง